สวัสดีค่ะ พบกับ Bee Easy อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปที่เราจะมาชวนเพื่อนๆถักแหวนดอกไม้ไหมพรมกันค่ะ อันนี้ก็เป็นแหวนที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็นำมาตกแต่งด้วยลูกปัดตรงกลางนะคะ จะสังเกตเห็นว่าอันนี้เราก็ตกแต่งแล้วตามจินตนาการตามสีสันนะคะ ที่แต่ละคนอยากจะตกแต่งนะคะ อันนี้เราก็จะทำเป็นแหวนเอาไว้ใส่เล่นๆนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ทำเป็นแหวนนะคะ เราสามารถทำเฉพาะตัวดอกไม้ตัวนี้นะคะ ตกแต่งด้วยลูกปัดนะคะ เสร็จเราก็นำไปทำเป็นเข็มกลัดติดเสื้อได้นะคะ เราอาจจะไป ติดเสื้อเชิ้ตหรือว่าไปติดกระเป๋านะคะ หรือว่าติดโบได้เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะมาทำกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแหวนวงนี้เรามีส่วนประกอบต้องถักกี่ชิ้นด้วยกันนะคะ ก็คือชิ้นแรกนะคะ เราก็ต้องถักดอกไม้ออกมาเป็นรูปแบบลักษณะแบบนี้ก่อน อันนี้เราทำทั้งหมด 10 กลีบด้วยกันนะคะ อย่างเช่นชิ้นนี้เราทำทั้งหมด 10 กลีบด้วยกัน อันนี้เราทำทั้งหมด 12 กลีบด้วยกันนะคะ ซึ่งมันจะมีความหนาแล้วก็ตรงส่วนตรงนี้มันจะโค้งนิดๆนะคะ จะไม่ได้เห็นกลีบชัดเจนแบบนี้นะคะ เราก็ทำได้ทั้ง2แบบด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับดอกนี้นะคะ เราสามารถใช้ได้ทั้งด้านนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ซึ่งจะมีความแตกต่างกัน อย่างตรงนี้นะคะ ด้านนี้เราจะเห็นเส้นตรงนี้เป็นเส้นชัดเจนนะคะ เห็นเป็นเส้นๆ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะเห็นมันเป็นรอยบุ๋มๆแบบนี้นะคะ ตรงกลีบดอก ก็จะไม่ได้เห็นเป็นเส้นแบบด้านหลังอย่างนี้นะคะ เราสามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ ว่าใครชอบจะใช้ด้านไหนนะคะแต่ส่วนอย่างเช่นอันนี้เห็นชัดนิดนึงก็คือเราใช้ด้านนี้นะคะ ด้านที่มันมีรอยบุ๋มๆตรงนี้นะคะ อีกชิ้นหนึ่งที่เราจะต้องถักก็คือเป็นชิ้นกลมๆแบบนี้นะคะ ชิ้นนี้เราถัก 7x ด้วยกัน เพื่อที่จะนำมาปิดตรงกลางดอกไม้ตรงนี้นะคะ เราใช้เข็มก็ได้ธรรมดาเย็บติดได้เลยนะคะ แล้วก็นำลูกปัดมาร้อยติด กับดอกไม้นะคะ แล้วก็ถ้าเราจะทำเป็นแหวนเราก็ต้องถักอีกชิ้นหนึ่งก็คือชิ้นยาวๆชิ้นนี้นะคะ ที่จะนำมาสวมนิ้ว เราอันนี้ขึ้นต้นด้วยโซ่ทั้งหมด 18 โซ่ด้วยกันนะคะ แล้วเราก็จะถัก 17x ในแถวที่ 1 แถวที่ 2 ก็ 17x แถวที่ 3 ก็ 17x อันนี้เราทำทั้งหมด 3 แถวด้วยกันนะคะ แล้วก็จะได้ออกมาเป็นชิ้นยาวๆแบบนี้ ถ้าใครที่จะทำชิ้นนี้นะคะ ไม่ทำเป็นดอกไม้นะคะ เราก็สามารถนำไปทำเป็นเข็มกลัดโดยที่เราไม่ต้องติดตัวนี้เข้าไป แต่ว่าด้านหลังเนี่ยเราจะต้องทำชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งนะคะ เพื่อที่มาปิดด้านหลังอย่างนี้ด้วยเช่นกัน แล้วเราก็ค่อยนำเข็มกลัดมาเย็บติดนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำดอกไม้ดอกนี้กันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ เลือกสีไหมพรมได้เลยนะคะ แล้วก็คล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ เราใช้เบอร์3นะคะ ไหมพรม4พายเช่นเดิมนะคะ เราก็เกี่ยวไหมขึ้นมาเป็นแบบนี้ เราก็ถักโซ่2ครั้งด้วยกันนะคะ เราก็พัน แล้วเราก็แทงลงไปแบบนี้ แล้วก็ดึงไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็พันไหม1ครั้ง แล้วก็ ดึงทะลุมา ให้เหลือ ดึงทะลุมา2เส้นมันจะเหลือแบบนี้นะคะ เหลือห่วง2ห่วงแบบนี้ หลังจากนั้นเราพันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็แทงลงไปเกี่ยวไหมดึงขึ้นมา เราก็พัน แล้วก็ ดึงทะลุมาแบบนี้ ดึงทะลุ ไหมมา2เส้นแล้ว แล้วมันก็จะเหลือ3ห่วงแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็พันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาเลย ตรงนี้เราก็เหมือนจะได้กลีบดอกไม้กลีบที่1แล้วนะคะ เราก็ถักโซ่ทั้งหมด3ครั้งด้วยกันนะคะ เมื่อเราถักโซ่ทั้งหมด3ครั้งแล้ว ให้เราพลิกกลับ ด้านหลังนะคะ แล้วเราก็ มาเกี่ยว ตรง ไหมเส้นนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหม นะคะ แล้วก็ดึงทะลุขึ้นมาเลย เราก็จะได้อย่างนี้นะคะ ได้ดอกไม้กลีบที่1แบบนี้ เราก็แทงลงไป อันนี้เราพลิกกลับมาด้านหน้าแล้วนะคะ แล้วก็แทงลงไปอีกครั้งหนึ่ง ดึงไหมเกี่ยวขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้เราก็จะได้กลีบที่1แล้วนะคะ เราก็ ดันมันไปด้านหลังแบบนี้ เดี๋ยวพอเราทำไปมันจะชิดกันขึ้นมา ตรงนี้มันก็ไอ้ส่วนตรงนี้นะคะ มันก็จะไปโค้งๆอยู่ด้านหลังที่เราเห็นเหมือนมันมีรอยบุ๋มๆอยู่ตรงนี้นะคะ แต่เราทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถัก ไหมพรม ถักโซ่2ครั้งนะคะ พัน แล้วก็แทงลงไป ดึงขึ้นมาแบบนี้ พัน ทะลุมาแบบนี้นะคะ พันอีกครั้งหนึ่ง ดึงขึ้นมา แล้วก็พัน เราก็จะได้3ห่วง นะคะ ถักโซ่3ครั้ง พลิกกลับด้านหลัง เกี่ยว ตรงเส้นนี้ นะคะ แล้วก็พลิกมาด้านหน้านี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็จะได้แบบนี้ เราก็แทงลงไปตรงนี้อีกทีนึง เกี่ยวไหม ดึงขึ้นมา แบบนี้นะคะ นี่เราก็จะได้กลีบที่2แล้วนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ โซ่2ครั้ง พัน นี่นะคะ เราก็จะได้กลีบดอกไม้ออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอเราทำได้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้ว จะเป็น 10 หรือ 12 แล้วก็ดึงตรงนี้นะคะ ให้มันชิดเข้ามา เดี๋ยวมันก็จะชิดกันเข้ามาแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นดอกไม้แบบนี้นะคะ พอหลังจากที่เราได้กลีบนี้แล้วนะคะ ถ้าเราจะทำเป็นแหวนนะคะ อย่างที่บอกก็คือนำชิ้นนี้มาติดมาเย็บติดใช้ด้ายธรรมดานี่เลยนะคะ กับเข็มเย็บติด ไปเลยนะคะ เราก็สามารถนำลูกปัดนะคะ มาร้อยติดได้ด้วยเช่นกัน เราก็นำลูกปัดสีสันอื่นด้วยก็ได้นะคะ มาเย็บติด ก่อนที่เราจะเย็บด้านหลังนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ เราก็เย็บลูกปัดแล้วก็นำ แต่ละสีนะคะ มาเรียงกันมาเย็บติด พอได้ชิ้นนี้แล้วนะคะ เราก็พักไปก่อน แล้วก็มาทำชิ้นนี้ ชิ้นนี้เนี่ย วิธีการถักก็ ถัก โซ่ขึ้นต้นด้วยโซ่ก่อนนะคะ สมมุติว่าเราทำ18 โซ่ แต่นี่เราจะสาธิตให้ดูประมาณสัก5โซ่ด้วยกันนะคะ นี่สมมุติเราถักโซ่ครบทั้ง18 โซ่แล้วนะคะ เราก็ถัก X ก็โดยการแทงออกมางี้ อย่างนี้นะคะ ถักจนครบทั้งแถว เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็ถักโซ่1ครั้ง เราก็พลิกกลับหลัง เราก็ถักเหมือนเดิม ถัก X เหมือนเดิม ก็แทงลงไป จนครบแถวนะคะ เราก็ถักโซ่อีก1ครั้ง แล้วเราก็พลิกกลับด้านหลังนะคะ อันนี้เราจะทำทั้งหมด3แถวด้วยกันนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะต้องมาเย็บก่อน เย็บติดแล้วเราก็ค่อยนำไปติดกาว หรือว่าจะเย็บนำไปเย็บติดกับชิ้นนี้ก็ได้นะคะ เราก็ มาเย็บติดแบบนี้นะคะ อันนี้เราต้องใช้ ไหมของมันแล้วนะคะ สีไหมพรมของมันแล้วนะคะ ใช้ไหมพรมแล้วก็ใช้เข็มเย็บไหมพรมนะคะ มาเย็บ ติดแบบนี้นะคะ เสร็จเมื่อเราเย็บติดแบบนี้แล้ว ตัวนี้เราก็ร้อยลูกปัดอะไรเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้กาวติดไปแบบนี้เลย ติดไปด้านหลังนี้เลยนะคะ เราก็จะได้แหวนไหมพรมดอกไม้ ออกมาเอาไว้ใส่เล่นนะคะ แบบนี้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นเข็มกลัดก็ไม่ต้องติดชิ้นนี้ แต่ว่าต้องทำชิ้นกลมๆมาแปะอีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็ใช้เข็มกลัดติดนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ